พามาดูไอเดียงานต่อเติม terrace สวยๆ แบบ natural ธรรมชาตินะฮะ เราอยู่ที่โครงการเซ็นโทรทวีวัฒนา ติดใจกับเจ้ามุมนี้มากนะครับ ลูกค้าทำเป็น terrace ไว้นั่งเล่นหลังบ้านเป็นส่วนตัวหน่อยนะครับ การเลือกสี match สีต่างๆนะฮะ ลงตัวนี่เลย พื้นกระเบื้องลูกค้าเลือกใช้กระเบื้องลายไม้ ปูแบบ สองต่อหนึ่งนะเนี่ยหนึ่ง สอง แล้วก็ หนึ่ง แผ่นยาว เป็นแบบการปู pattern ที่นิยมนะครับ white oak อ่อนๆลายไม้ มาด้านข้างตรงนี้นะครับ เป็นระแนงไฟเบอร์ซีเมนต์หน้า สาม ติดตั้งตั้งแต่พื้นถึงชายคา สาม เมตรนะครับ เว้นช่องมาตรฐานประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนรับลมเบาๆได้นะครับ สีเป็นแบบสีวอลนัทนะครับ มีความ contrast กับพื้นไม่กลืนจนจืดเกินไป ด้านบนลูกค้าเลือกใช้เป็นแผ่นโปร่งแสงเป็นไฟเบอร์กลาสรุ่นนี้เราเรียกว่าโพลีชีตันโพลีตันนั่นเองนะครับ มีหลายสีให้เลือกแต่สีพิมพ์นิยมสีนี้ครับ ลูกค้าเลือกเป็นสีชา ตอนนี้ผมยืนอยู่ประมาณบ่ายสองนะ แสงส่องเข้ามานี่ถือว่าไม่แรงเลย เจ้าโพลีตันตัวนี้ถึงจะเป็นใสเคลียร์ก็จริง แต่ด้วยความเป็นสีชาของเขาเนี่ยช่วยกรองแสงได้เกินกว่าครึ่งนะครับ ยืนอยู่ตรงนี้ไม่ร้อนเลยเนี่ย ดูแสงธรรมชาติจริงสิ เห็นไหมสว่างจ้าเลย แต่เจ้าหลังคากรองแสงออกมาเหลือแค่นี้เองเห็นไหมความต่าง โซนนี้ไม่ใช่นั่งเล่นแค่ตอนเช้าหรือตอนเย็นที่ไม่มีแดดเท่านั้นนะบ่ายๆแบบนี้นี่มีพัดลมเปิดลมรับลมแผ่วๆ นั่งเล่นได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าหลังคาตัวนี้สามารถใช้ได้ all day all night เลยนะฮะ โซนนี้สวยๆ เป็นไอเดียสำหรับงานต่อเติม terrace ไม่จำเป็นแค่หลังบ้านครับ ได้ทุกมุมที่คุณชอบตามใจที่คุณต้องการเลย terrace แบบนี้